ในสไตล์
กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สายทานซาวด์ channel ครับผม
ครับ สวัสดีครับผมเพื่อนๆครับผมสวัสดีครับผมก็ วันนี้ครับผมก็เอา power amp นะครับผมที่ผมได้ ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ฟังท่านผู้ชมเลยนะวันนี้ก็เอามาทดสอบเสียงครับผมนะผมทำการต่อนะฮะ สายลำโพงต่อแจ็คเรียบร้อยแล้วครับผมแจ็คก็ ต่อเป็นแบบโมโนครับผมนะฮะเสียบ sub นะฮะจาก preamp นะครับผมนะฮะ คราวนี้ลองใส่ pre ดูแล้วครับผมว่าจะเสียงจะนุ่มนึบๆหรือเปล่านะฮะเพื่อนๆครับผมแต่ความนึบนึบเนี่ย หนึบแน่นอนนะฮะนุ่มๆนะฮะ มาใช้ บอร์ดไดนี่ครับผมนะ TR 074 ชั้นนะฮะ ร้าน TNB Sound เหมือนเดิมนะครับผมมีทั้ง Yamaha และก็ TR 07 นะฮะตัวนี้ TR 07 นะฮะเพื่อนๆครับผมนะฮะ ก็ คล้ายๆกันนะฮะเพื่อนๆครับผมจะ Yamaha หรือ TR 07 อุปกรณ์ก็ เหมือนกันนะเพื่อนๆครับผมราคาก็เหมือนกันครับผมนะเพื่อนๆครับผม น้ำเสียงก็ คล้ายๆกันครับผมเป็นบอร์ดได4ชั้นฮะผมลงกล่อง เรียบร้อยแล้วที่ทำให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะเพื่อนๆครับผมนะก็ ใส่ทรานซิสเตอร์ทั้งหมดก็10 คู่เช่นเคยนะฮะเพื่อนๆกับผมนะเพื่อนๆนะฮะ โดยใช้เป็นแบบ switching นะฮะเพื่อนๆกับผมตัวนี้ 5.2 นะฮะที่ผมกล่าวเอาไว้ครับผม 5.2 ลึก 16 นะฮะเพื่อ ให้เราใช้กับพัดลมนะ ที่โตขึ้นนะเพื่อนๆกับผม อาจจะดังนิดนึงนะฮะไปฟังกันเลยครับผมดีกว่าให้มันช้า ฟังนะ เสียงกลาง เสียงแหลม นุ่มๆแน่นอนครับผมเพื่อนๆครับผมนะ เสียงกลาง ตัวนี้เป็นแบบ switching นะครับผมนะใช้พัดลม 4.5 นะฮะเพื่อนๆครับผมพัดลมตัวใหญ่นะครับอาจจะ ผมใช้ตัวเดียวนะฮะเพื่อนๆครับผมเป่าดันออกหลังครับผมตัวเดียวครับผมนะเพื่อนๆครับผมตัวเดียวนี้ก็โอ้ ลมแรงฮะ สำหรับไฟวิ่งก็ยังไม่ได้ตั้งครับผมนะไฟวิ่งนะยังไม่ได้ตั้งเลยครับผมนะยังไม่ได้ จูนครับผมไฟวิ่งสำหรับไฟวิ่งนะ ในสไตล์นุ่มๆนะฮะบุ้มบุ้มบุ้มนะเพื่อนๆกับผมนะเพื่อนๆนะในสไตล์นุ่มๆนะฮะ แต่ถือว่าก็ในระดับหนึ่งก็โอ้พอได้นะฮะเพื่อนๆกับผมนะเปรียบเทียบแล้วนะฮะยกเบานะฮะราคาก็ไม่แพงมากนะฮะเพื่อนๆกับผม ดังหรือไม่ดังขึ้นอยู่กับแหล่งจ่ายนะของเพื่อนๆนะเพื่อนๆกับผมแหล่งจ่ายคือ switching นะตัวนี้ครับผมแต่เพื่อนๆต้องการหม้อแปลงก็ มันก็จะอาจจะ ดังดีขึ้นอีกนิดนึงครับผมสำหรับหม้อแปลงนะ แต่ความร้อนมันก็มากับ นะหม้อแปลงฮะ หลังคาแบบสไตล์นุ่มๆนะครับผมเพื่อนๆครับบุ้มบุ้มบุ้มนุ่มๆนะฮะเพื่อนๆครับผมบอกเลยเอาอยู่แน่นอนครับผมกับ หม้อได สี่ชั้นนี้นะเพื่อนๆครับผมนี่ TNB Sound เลยนะครับผมในโลกออนไลน์เลยครับผมทั้ง2แพลตฟอร์มเลยนะเพื่อนๆครับผมไม่ต้องโทรถามผมเลยครับผมนะเพื่อนๆเข้าไปดูเลยครับผม TNB Sound นะครับผมเพื่อนๆนะฮะก็ถือว่า ราคาเบาๆนะครับผม เสียงก็พอได้อยู่นะเพื่อนๆครับผม40คู่นะฮะเต็มที่นะฮะเพื่อนๆครับผมตัวนี้นะ40คู่นะรับไฟได้45ถึง95โวลต์ VDC นะฮะกระแสตรงนั่นแหละครับผมก็65 0 65นั่นแหละครับผมเพื่อนๆนะ Rectify แล้วมันก็จะได้92 93ลงได้พอดีครับผมเพื่อนๆครับผมนะรองรับ40คู่นะฮะเพื่อนๆครับผมสูงสุดถึง40คู่เลยนะฮะเพื่อนๆครับผมทรานซิสเตอร์นะฮะเพื่อนๆครับผม หนุบแน่นอนนะ ตอนที่ผมเปิดอย่างครับผมแล้วบุ้มบุ้มบุ้มหลังคานี่ไม่ต้องห่วงเลยนะเพื่อนๆครับผมนะฮะ เสียงกลางแทบจะสู้ไม่ได้เลย <laughs> โอ้โห ถือว่าใช้ได้นะเพื่อนๆครับผมนะราคาเบาๆเองครับผมนะเราก็ประกอบก็ขึ้นอยู่กับ1แรงจ่ายนะเพื่อนๆครับผมแรงจ่ายของเพื่อนๆแล้วก็ทรานซิสเตอร์นะแรงจ่ายมากแล้วก็ ใช้ทรานซิสเตอร์มากนะอันตัวนี้ switching 3,000 รุ่น 3,000 ครับผมผมใช้ทรานซิสเตอร์ฝั่งละ10คู่นะเพื่อนๆครับผมถ้าเพื่อนๆใช้แบบ หม้อแปลง30 แอมป์แล้วก็ ใส่สัก ข้างละ14คู่นะเพื่อนๆครับผมเพิ่มไปอีก4คู่นะเพื่อนๆครับผมหรือ16คู่อะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆครับผมนะ ตัวนี้ใช้ ที่ผมก็ทำให้เพื่อนๆชมก็เป็น033นะ heatsink 4นิ้วนะฮะเพื่อนๆครับผมแต่ใช้กล่อง 5.2 นะฮะ เพื่อนๆครับผม heatsink 4นิ้วนะแต่ใช้กล่อง 5.2 เพื่อใช้พัดลมนะฮะพัดลมให้มันโตขึ้นนะฮะใช้พัดลม 4.5 นะฮะเพื่อนๆ เอามาให้ฟังครับผมเพื่อนๆครับผมสำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะประกอบครับผมเพื่อนๆครับผมถึงแนะนำนะฮะใช้กล่องใหญ่เพื่อให้ มันระบายพัดลมดีอาจจะ ใหญ่นิดนึงแต่เราใช้พัดลม 4.5 นะฮะเพื่อให้ระบายความร้อนของ heat sink นะฮะเพื่อนๆครับผมทรานซิสเตอร์ของเราก็จะ เย็นนะฮะเพื่อนๆครับผมนะ แต่นี้ผมใส่ฝั่งละ ตัวนะฮะเพื่อนๆครับผมเพื่อนๆต้องการดูดมากๆก็ใส่4ตัวก็ได้นะฮะเพื่อนๆกับผมตัวนี้ผมเป่าอย่างเดียวนะฮะเป่าดันออกหลังอย่างเดียวนะ พัดลมนะผมพูดถึงนะแต่ทรานซิสเตอร์ก็10คู่นะฮะเพื่อนๆครับผม เอามาเปิดให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับผมคร่าวๆนะครับผมนะฮะเพื่อนๆชื่นชอบก็ สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับนะ TNB Sound นะครับเพื่อนๆครับผมนะฮะหรือสอบถาม อุปกรณ์ทุกอย่างที่ผมทำให้เพื่อนๆครับผมอยู่ในโลกออนไลน์หมดเลยนะครับผมนะหรือGM Transtic นะเพื่อนๆครับผมกล่องหรืออุปกรณ์ต่างๆครับผม GM Transtic ครับผมพิมพ์ในอากูเลยครับผมนะ Google อะไรประมาณนี้ฮะพิมพ์หาเลยครับผม GM Transtic นี่ก็พวกกล่องพวกอะไรก็ แต่ต้องโอนนิดนึงครับผมเพื่อนๆครับผมบ้านหม้อนะฮะพี่ขันธนัทนะฮะ ก็ถือว่าสินค้าดีครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็คร่าวๆนะฮะไม่ได้ บรรยายยาวครับผม ก็คงจะขอจบให้เพื่อนๆก่อนนะฮะเพื่อนๆครับผมเอามาฟังให้คร่าวๆนะฮะเพื่อนๆครับผมนะฮะโดยใช้2ดอกครับผมฝั่งนี้2ดอก2ดอกเองนะฮะทดสอบแค่12นิ้วนะฮะเพื่อนๆครับผมที่4โอห์มเหมือนกันนะฮะเพื่อนๆครับผมคร่าวๆนะฮะเพื่อนๆครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเพื่อนๆครับผมอย่าลืมนะครับผมกดติดตามกด Subscribe กดหัวใจกดอะไรก็กดให้ผมบ้างนะครับผมฝั่งขวามือครับผมเพื่อนๆครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเพื่อนๆครับ ขอบคุณครับผมที่รับชมนะครับผมเพื่อนๆครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ